ผมอาศัยอยู่ในบ้านแห่งกฎ แต่ก่อนอื่น ผมคงต้องขออธิบายตั้งแต่จุดเริ่มต้นก่อน ผมย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้ว ผมอยู่ที่บ้านเลขที่ 27 บ้านที่นี่มันไม่ใช่บ้านมือหนึ่ง และผมก็ไม่เคยได้เจอกับเจ้าของคนเก่าแม้แต่ครั้งเดียว ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมกับเขาเราคุยกันผ่านทางออนไลน์มาตลอด จริงๆผมจะแต่งเรื่องขึ้นก็ได้ว่า เขาหายสาบสูญไปอย่างปริศนา หรือไม่ก็ เขาถูกอะไรบางอย่างลักพาตัวหายเข้าไปในความมืด คือผมจะแต่งเรื่องนี้ยังไงก็ได้ แต่สิ่งที่ผมจะเล่าต่อจากนี้มันคือเรื่องจริง และผมไม่ได้จะมาเล่าเรื่องนี้ เพียงเพื่อจะมาหลอกให้พวกคุณกลัวจนขนหัวลุก ผมเพิ่งได้งานใหม่ งานที่ผมเฝ้ารอมานานเป็นปีๆ และมันเป็นงานที่จะทำให้ชีวิตของผมดีขึ้นกว่าเดิม แต่ผมก็ต้องยอมย้ายที่อยู่เพื่อจะได้สะดวกในการเดินทางแต่ละวัน พอผมได้มาเจอที่นี่ ผมก็รู้สึกถูกใจมากๆ ทั้งทำเล ทั้งราคา ทั้งบ้านที่สะอาดน่าอยู่เหมือนบ้านใหม่ ส่วนภายในบ้านก็มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งห้องรับแขกกับห้องน้ำที่อยู่ชั้นหนึ่ง ห้องแต่งตัว ห้องนอน และห้องเก็บของที่อยู่ชั้นบน แต่กว่าจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ ก็ต้องผ่านความซับซ้อนวุ่นวายเยอะทีเดียว โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเอกสารของบ้านหลังนี้ ถ้าผมคำนวณไม่ผิด กว่าจะทำสัญญาซื้อขายกันเสร็จ ก็กินเวลานานถึงเกือบเดือนหนึ่งเลย และด้วยปัญหาความล่าช้านี้ มันก็เลยทำให้ผมได้มีโอกาสแวะดูบ้านหลายรอบ และบางครั้งที่แวะมา ผมก็ต้องรู้สึกประหลาดใจที่ได้เห็นจำนวนหน้าต่างในบ้านที่เพิ่มขึ้นจากเดิม บางวันผมก็รู้สึกว่า ภายในบ้านมันดูใหญ่ขึ้น และสว่างกว่าเดิม ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้ดูน่าอยู่ขึ้น แต่ก็อาจจะเพราะด้วยแบบนี้ เลยทำให้เอกสารของบ้านหลังนี้มีปัญหา ผมเคยได้ยินนายหน้าขายบ้านมาบ่นว่า ทำไมขนาดบ้านที่เขียนไว้ในเอกสารกับขนาดที่วัดได้จริงมันถึงไม่ตรงกัน ส่วนพวกเพื่อนบ้านละแวกนี้ ก็มีแต่คนทำตัวแปลกๆ วันแรกที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ ผมพยายามจะชวนเพื่อนบ้านคนอื่นๆ เข้ามาพูดคุยทำความรู้จักภายในบ้านของผม แต่ก็ไม่มีคนไหนตอบรับคำเชิญ แล้วผมก็เพิ่งจะมาสังเกตเห็นว่า คนละแวกนี้ไม่เคยพูดคุยกันเองด้วยซ้ำ แต่ละวัน พวกเขาจะออกมาทำกิจวัตรเดิมๆซ้ำๆ แล้วก็กลับเข้าบ้านตัวเองก่อนค่ำเหมือนกันทุกหลัง ยิ่งช่วงตกดึก เสียงข้างนอกจะเงียบสนิทมากๆ ราวกับว่าผมอยู่หมู่บ้านร้าง และแล้วในวันหนึ่ง ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนบ้านผู้ชายคนหนึ่ง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านผม เขาจะชอบแอบมาด้อมๆมองๆแถวบ้าน พอผมจับได้ เขาก็รีบมาขอโทษทันที และเขาก็แก้ตัวว่าที่ก่อนหน้านี้เขาไม่กล้ามาพูดคุยกับผมนั้น ก็เป็นเพราะว่า เขาไม่ได้รับอนุญาต ครั้งแรกที่ผมได้ยินประโยคนั้น ผมเข้าใจว่าเขาคงหมายถึงแฟนของเขาที่บ้าน แต่ผมก็ไม่อยากจะคิดอะไรมาก และในเมื่อเขาคือเพื่อนบ้านคนแรกที่ยอมคุยกับผมตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ผมก็เลยใช้โอกาสนี้ พยายามจะตีสนิทกับเพื่อนบ้านคนนี้ ทั้งๆที่ผมรู้สึกว่า ผมใกล้จะสนิทกับเขาได้แล้ว แต่ผมก็ดันทำพลาดครั้งใหญ่ ผมเผลอไปถามเขาเกี่ยวกับเจ้าของบ้านคนเก่า และเพียงแค่ผมเกริ่นเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อนบ้านคนนี้ก็ถึงกับสะดุ้งตกใจ และรีบเดินหนีกลับเข้าบ้านตัวเองไปดื้อๆ โดยไม่ทันบอกลาผมด้วยซ้ำ และนั่นก็คือครั้งแรก และครั้งเดียวที่ผมได้คุยกับเขา นับจากวันนั้นมา ผมก็ไม่เคยได้เจอกับเพื่อนบ้านคนนี้อีกเลย เรื่องของกฎ ผมเริ่มจะมารู้หลังจากที่ได้อยู่บ้านหลังนี้มาพักใหญ่ กฎข้อแรกที่ผมได้รู้ก็คือ ถ้าผมจะหลับเมื่อไหร่ ผมต้องมาหลับที่ห้องนอนเท่านั้น มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมมาเผลองีบที่ตรงโซฟาในห้องรับแขก แต่พอผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมก็ต้องมาเจอว่า โซฟาที่ผมนอนนั้น มันขยับจนไปติดกับกำแพง และแขนของผมข้างหนึ่ง ก็ถูกหนีบอยู่ระหว่างกำแพงกับโซฟา ทั้งที่ผมจำได้แม่นว่า ก่อนที่ผมจะนอน โซฟามันตั้งห่างจากกำแพงห้องหลายฟุตมากๆ แล้วผมก็งีบไปไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ และนั่นก็คือประสบการณ์ครั้งแรก ที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่า ผมไม่ควรมาอยู่บ้านหลังนี้เลย แน่นอนว่ากฎเรื่องการนอน มันเป็นเพียงแค่หนึ่งในกฎที่มากมาย จนนับไม่ถ้วนของบ้านหลังนี้ หลังจากนั้น ผมก็ได้มารู้ว่า ผมต้องล้างจานทันทีหลังจากที่กินข้าวเสร็จ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมลืมล้างจานแล้ววางจานทิ้งไว้ในห้องครัว พอผมกลับมานั่งที่โซฟา ผมก็ต้องมาเจอกองจานที่ไม่ได้ล้าง มาวางไว้ที่ใต้เท้าของผม กฎข้อต่อมาที่ผมเจอ ก็คือห้ามอาบน้ำนานเกินไป เพราะไม่อย่างนั้น น้ำจะเปลี่ยนเป็นน้ำที่ร้อนทันที แบบไม่ให้ตั้งตัว ต่อให้จะพยายามกดปุ่มเครื่องทำน้ำร้อนยังไง น้ำก็ยังจะร้อนจัดอยู่อย่างนั้น จนกว่าผมจะออกจากห้องน้ำ ต่อมาผมก็ได้รู้ว่า ผมต้องคอยทำความสะอาดบ้านหลังนี้ให้สะอาดอยู่เสมอ ห้ามใช้ไฟฟ้าเปลืองเกินไป และหากช่วงกลางคืน ผมได้ยินเสียงอะไรก็ตามที่นอกบ้าน ห้ามออกไปสำรวจข้างนอกเด็ดขาด กฎข้อต่อมา ก็คือห้ามเชิญแขกเข้ามาในบ้านหลังนี้เด็ดขาด ผมยังจำได้ไม่ลืม มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่เพื่อนจากที่ทำงานแวะมาหาผมที่บ้านช่วงวันหยุด แต่พอพวกเขาก้าวเท้าเข้ามาในบ้าน ผมก็รู้สึกควบคุมตัวเองไม่ได้ และทำพฤติกรรมแปลกๆหลายอย่าง จนพวกเพื่อนๆกลัวและรีบหนีออกจากบ้านของผมไปหมด พอพวกเขาออกไปจากบ้าน ผมก็เริ่มรู้สึกผ่อนคลายและกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ราวกับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลายๆอย่างที่ผมต้องเจอ ยอมรับว่ามันก็ทำให้ผมเครียดมากๆแม้แต่ในช่วงเวลากลางดึก แค่ผมจะเปิดเพลงฟัง หรือเอางานขึ้นมาทำ ผมก็ทำไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมรู้สึกได้ว่า บ้านหลังนี้ต้องการให้ผมอยู่เงียบๆในตอนกลางคืน ผมจำได้ว่าคืนนั้น ผมรู้สึกทั้งปวดหัวและคลื่นไส้มากๆ มันรู้สึกทรมานจนผมทำอะไรไม่ได้ และต้องยอมไปเข้านอนเงียบๆ ผมยังมีเรื่องกฎอีกมากมายที่อยากจะเล่าให้พวกคุณฟัง มันเยอะจนผมก็ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มเล่าตรงไหนก่อน ใครที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ ผมอยากจะให้พวกคุณเปิดใจฟังผมสักครั้งหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ และมันไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกเด็ก ผมไม่ได้ถูกผีหลอกหรือถูกผีสิง แต่ผมถูกบังคับให้ต้องทำตามกฎของบ้านหลังนี้ แต่เรื่องของกฎมันยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง เพราะบ้านหลังนี้มีความลับอีกหลายๆอย่างที่ผมก็ยังไม่เข้าใจ และบางอย่างก็เกิดขึ้นเอง โดยที่ผมไม่ได้เป็นคนทำ ข้าวของในบ้านย้ายที่ได้เอง บางวันประตูก็เปิดปิดเองได้ เกือบทุกคืนที่ผมหลับและตื่นขึ้นมา ผมก็ต้องมาเจอจำนวนหน้าต่างในห้องนอนที่จู่ๆก็เพิ่มขึ้นมาเอง เพียงชั่วข้ามคืน ตู้เก็บของที่อยู่ชั้นบน เปลี่ยนขนาดได้เองแทบทุกวัน ประสบการณ์ที่หลอนที่สุดที่ผมเคยเจอมา ก็คือมันมีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมลองเปิดตู้เก็บของ แต่ภาพที่ผมเห็นในตู้ กลับมีเพียงความมืด ราวกับหลุมดำที่ลึกเข้าไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด และผมก็ลองมุดเข้าไปในตู้นั้น แล้วจู่ๆประตูตู้มันก็ปิดล็อกเอง และขังผมไว้ในความมืด ผมพยายามยื่นมือควานหากำแพง หรือประตูที่มันควรจะอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ว่าผมจะเอื้อมมือไปทางไหน ผมก็สัมผัสได้แต่เพียงความว่างเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าผมต้องดิ้นรนอยู่ในความมืดนานขนาดไหน กว่ามือผมจะควานไปเจอประตูตู้เก็บของ แล้วหนีออกมาจากหลุมดำที่มืดมิดได้ คุณเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหม ตื่นเช้ามา แล้วเจอเก้าอี้ที่ควรอยู่ในห้องครัว มาตั้งอยู่ที่ปลายเตียงของคุณ ทั้งที่ห้องครัวมันอยู่ชั้นล่าง คุณเคยเจอตู้เก็บของที่ย้ายที่ได้เองไปอยู่อีกห้องหนึ่งไหม ทั้งที่คุณไม่เคยย้ายมันไปไหนมาก่อน คุณเคยลองนับจำนวนขั้นบันไดบ้านตัวเองไหมว่า เวลาที่คุณเดินขึ้น และเวลาที่คุณเดินลง จำนวนขั้นบันไดมันไม่เท่ากัน คุณเคยเดินเข้าไปทำธุระในห้องห้องหนึ่งเพียงไม่กี่นาที แต่พอคุณเดินออกมาและเงยหน้าขึ้นไปมองนาฬิกา คุณก็ต้องเจอว่า เวลามันผ่านไปตั้งชั่วโมงครึ่งแล้ว ทั้งหมดที่ผมพูดมา มันคือสิ่งที่ผมต้องเจอภายในบ้านหลังนี้ ผมขอบอกพวกคุณก่อน ผมไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา ผมจะเชื่อเฉพาะสิ่งที่หลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ ผมเลยตัดสินใจเขียนบันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมจะต้องหาหลักฐานให้ได้ ใช่ ผมต้องพิสูจน์ให้ทุกคนบนโลกนี้รู้ให้ได้ ว่าผมไม่ได้บ้า สิ่งที่ผมเจอ มันคือเรื่องจริง บ้านหลังนี้ มันคือนรกบนดินที่ผมต้องอยู่กับมันทุกวัน นี่ก็ผ่านไป5 ชั่วโมงแล้ว หลังจากที่ผมเริ่มเขียนบันทึกเรื่องนี้ ทีแรกผมกะว่าจะพักเบรกเพื่อไปกินข้าวเที่ยง แต่พอผมหันไปมองนอกบ้าน ปรากฏว่าตอนนี้มันกลายเป็นเวลากลางคืนไปแล้ว ตอนนี้ชีวิตของผมก็คงวนเวียนซ้ำๆไม่ต่างกับเพื่อนบ้านคนอื่นๆ อ้อใช่ ผมเกือบลืมเลย เวลากลางคืน ผมต้องรีบไปปิดเพลง เพราะกฎของบ้านหลังนี้ ตอนกลางคืนห้ามทำเสียงดังเด็ดขาด นี่เป็นกฎที่ผมเกลียดที่สุดแล้ว เพราะการที่ต้องมาอยู่เงียบๆในความมืด มันทำให้ผมรู้สึกขนลุกแบบบอกไม่ถูก และพอตกกลางคืน ก็ห้ามเปิดไฟด้วย ไม่ว่าจะเป็นไฟในห้องไหนก็ตาม ไม่อย่างนั้น หลอดไฟจะลัดวงจร หรือที่แย่กว่านั้นที่ผมเคยเจอหนักๆเลย ก็คือหลอดไฟระเบิดต่อหน้าต่อตา แสงสว่างเดียวที่ผมมีตอนนี้เลย ก็มีแค่แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ กับแสงจากทีวีในห้องนอน ดูท่าน่าจะใกล้ถึงเวลาที่ผมต้องไปนอนแล้ว เมื่อกี้ประตูห้องนอนมันปิดล็อกเอง แล้วก็คงเหมือนเดิม พอตื่นเช้ามา ผมก็ต้องมาเจอหน้าต่างห้อง ที่ไม่รู้จะเพิ่มมาอีกกี่บาน หรือไม่ก็ตู้เก็บของ ที่ไม่รู้จะขยายใหญ่จากเดิมขนาดไหน ปกติทีวีที่บ้านผม จะเป็นระบบสมัครสมาชิกรายเดือน และก็มีช่องให้เลือกดูแบบเยอะมากๆ แต่ทุกวันนี้ ไม่ว่าผมจะเปิดไปดูช่องไหน ก็เจอแต่ภาพหน้าจอซาๆ เหมือนว่าทีวีไม่มีสัญญาณ ยกเว้นแต่ช่องเดียวที่ดูได้ ก็คือช่องสารคดี และตอนนี้ ผมก็ถูกบังคับให้ดูสารคดีเกี่ยวกับต้นไม้กินสัตว์ ระหว่างที่ผมกำลังนั่งพิมพ์บันทึกเรื่องเล่า ผมก็ต้องทนฟังเสียงในทีวีที่บรรยายต้นไม้ที่กำลังค่อยๆกลืนกินแมลงเต่าทองที่ไม่มีทางสู้ ผมลองกดปิดทีวีแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ผล สุดท้ายผมก็ทนไม่ไหว ต้องไปดึงปลั๊กทีวีออก แล้วก็โชคดีมาก ที่ทีวีมันปิดได้สักที แต่ถึงอย่างนั้น ความกลัวของผมมันก็ยังไม่หายไป ผมก็เคยคิดนะ ว่าผมควรจะลองเข้าไปคุยกับเพื่อนบ้านสักคนแบบจริงจัง หรือไม่ก็ ผมควรจะต้องกล้าแหกกฎบ้าๆพวกนี้ ผมควรจะต้องเผาบ้านหลังนี้ทิ้ง เรื่องจะได้จบๆสักที แต่ ถึงผมอยากจะทำขนาดไหน แต่ผมก็ทำไม่ได้จริงๆ ผมสลัดความรู้สึกพวกนี้ออกไปจากหัวไม่ได้เลย ผมยังรู้สึกอยู่ตลอด ว่ามีใครบางคน กำลังควบคุมผมอยู่ แล้วบังคับให้ผมทำอะไรก็ตาม ที่เขาคนนั้นต้องการ ผมสัมผัสได้ว่า หากผมไม่ทำตามกฎ มันจะมีบทลงโทษร้ายแรงตามมา เพียงแค่ผมทำผิดเพียงนิดเดียว ก็ทำให้ชีวิตของผมได้รับอันตรายแล้ว มันคือการลงโทษ เพื่อให้ผมกลัว แล้วไม่กล้าคิดจะลองดีออกนอกลู่นอกทางอีก แต่ผมบอกหมดไม่ได้จริงๆว่าบ้านหลังนี้มันลงโทษผมยังไงบ้าง ผมกลัวเกินกว่าจะบอกรายละเอียดพวกนี้ให้พวกคุณรู้ ที่ผมพอจะบอกได้ คือแผลที่เกิดจากการถูกลงโทษ มันไม่มีทางจะรักษาหายได้ และแผลพวกนี้ จะอยู่ติดตัวกับผมไปตลอดชีวิต และนี่ก็คือจุดประสงค์ที่แท้จริงที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้พวกคุณฟัง ผมมีสติเหลืออีกเพียงไม่มากในระหว่างที่ผมเขียนเรื่องนี้ และผมอยากจะใช้ความพยายามครั้งสุดท้ายนี้ เพื่อขอความช่วยเหลือจากพวกคุณ ผมไม่เหลือแรงที่จะโทรศัพท์ไปหาใคร หรือออกไปขอร้องให้ใครช่วย ความหวังสุดท้ายของผม คือการเล่าเรื่องนี้โดยที่ไม่ทำให้มันรู้ตัว ผมหวังจริงๆว่าจะมีพวกคุณสักคนหนึ่ง เข้าใจคำขอร้องของผม เข้าใจว่าผมต้องการให้ใครสักคนมาช่วย ผมพูดตรงๆกว่านี้ไม่ได้ มันเสี่ยงเกินไป อีกอย่าง ถ้ามันรู้ว่าผมกำลังต่อต้าน ผมต้องเจอกับความเจ็บปวด ทรมาน และความกลัว ผมกลัวจะถูกลงโทษจากการแหกกฎ แต่ผมก็แปลกใจนะ ผมเขียนเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว แต่ก็ยังไม่โดนอะไร ตลอดเวลาที่ผมเขียนเรื่องนี้อยู่ คอมก็ทำงานปกติตลอด ไม่มีไฟช็อต หรือคอม error สักครั้งเลย นี่แสดงว่าผมยังมีความหวังอยู่สินะ แต่ผมยังกลัว ผมกลัวจริงๆ ผมกลัวที่จะต้องไปเข้านอน แล้วรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างมาสัมผัสกับใบหน้า แล้วเมื่อเช้านี้ ผมก็ลืมปิดก๊อกน้ำในห้องครัวด้วย ผมกลัวว่าคืนนี้ ผมจะต้องถูกลงโทษ ผมกลัวจะโดนบีบหน้าจนมีแผลเป็นเหมือนกับคืนที่แล้ว และที่ผมกลัวที่สุด ผมกลัวว่าหลังจากเขียนเรื่องนี้จบ ผมจะต้องตื่นมาเจอห้องนอนที่เล็กลง และไม่มีประตูกับหน้าต่าง ผมกลัว ที่จะเห็นห้องของผมค่อยๆหดเล็กลง ทุกครั้งที่ผมกระพริบตา